ครับผมนาย Natthawat Kanyason รหัสนิสิต 6130302240 วันนี้จะมาทำข้อสอบข้อที่ 4 วิชา Mechanics of Material นะครับ ก็สำหรับโจทย์นะครับ ท่อถูกกระทำโดยแรงดังรูปนะครับ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกของท่อเนี่ยมีขนาด 38 มิลลิเมตร หาความดันตั้งฉากที่จุด K คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ความเฉือนที่จุด K แล้วก็ขนาดความยาวระนาบความเค้นที่จุด K นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตก็คือเราจะย้ายมาคิดที่ตำแหน่งจุด K นะครับ ก็ตัดรูปออกมาก็จะมีลักษณะแบบดังนี้นะครับ ก็คือประมาณนี้ โทษนะครับวาดรูปไม่ค่อยสวย ก็จุด K ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็อันดับแรกตั้งแกนก่อนนะครับ Z Y แล้วก็ X นี่ Z Y นะครับ ก็จากรูปเนี่ยครับผมจะเห็นว่ามีแรงในแนวระนาบกับแกน x ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะทำให้เกิดโมเมนตัมที่เกิดการหมุนที่แกน y ก็ในแรงแกน y ครับก็มีแรงขึ้นกับแรงขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกิดหมุนที่แกน z แล้วก็แกน x นะครับ ครับก็อันดับแรกครับผมให้แรงตามแนวแกนเป็น P1 นะครับ คือตัวนี้ ก็จะได้เป็น F เท่ากับ P1 เท่ากับ 30 กิโลนิวตันนะครับ ก็แรงเฉือนนะครับ ก็คือแรงที่กระทำตรงๆลงมา ก็จะมีแรง 2 กับแรง 3จะสังเกตได้ว่าเป็นทิศขึ้นทั้งคู่นะครับ ก็เอามาบวกกัน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อเกิดการหมุนที่จุด x เนี่ย ผมขอให้เป็นแรงบิดละกันตรงนี้ ก็ ถ้าเกิดที่ 3 นะครับ แรงบิด ก็จะเป็น T เท่ากับ ระยะของ P2 A นะครับ ก็คือระยะตรงนี้ 200 มิลเนาะ เดี๋ยวเราติดเป็น A แล้วก็บวก P3 เป็น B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  หรือ D วะ B นะครับ ก็จะจัดรูปหน้าแทนค่านะครับ ก็จะได้ P2 50 กิโลนิวตันนะครับ ก็คือขออนุญาตแปลงหน่วยไปเลยนะครับ 50 คูณ 10 กำลังลบ 3 กับระยะ 200 มิล โทษครับ ตัวนี้จะเป็นกำลังบวก 3 ตัวนี้ตัดตัวนี้กันได้นะครับ ก็ปึ๊บเสร็จบวก P3 นี่ก็ 30 กิโลนิวตันเนาะ ระยะก็คือ 100 มิล 10 กำลังลบ 3 ตัด ก็จะได้ torque 13,000 นิวตันคูณเมตรนะครับ ก็ หาโมเมนต์นะครับ จะข้อนี้นะครับคือมันไม่มีแรงจากแกน z นะครับ เพราะฉะนั้น โมเมนต์ที่แกน y โมเมนต์ my เท่ากับ p1 คูณระยะก็คือ a ผมให้ติด a ไว้ก่อนนะกันเนาะ อันนี้เราคิดเสร็จไปแล้วไม่เป็นไร ก็ p1 คูณ a ก็เท่ากับ 30 คูณกับระยะตั้งฉากคือ 150 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้มี 10 กำลัง 3 ขออนุญาต นิดนึง 30 คูณ 10 กำลัง 3 คูณกับ 150 คูณ 10 กำลังลบ 3 ตัดกันได้ 30 คูณ 150 4,500 นิวตันเมตร แล้วก็มาที่โมเมนต์ที่แกน z นะครับ Z เท่ากับ ก็เกิดจากแรงของแกน y ถูกไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ P 2 A บวก P 3 B ก็จะได้เท่ากับตัวนี้เลย เท่ากับ 13000 นิวตันเมตรครับ ก็มาหาที่ความเค้นตั้งฉากนะครับ ก็ตั้งฉาก ก็ที่แรง F ที่แรง F ก็คือตรงนี้ เกิดการบิดที่จุด K นะครับ ก็จะ แล้วก็ทิศเป็นของบวก <coughs> ทิศเป็นบวก x ก็จะได้ซิกมา F เท่ากับ F ส่วน A ที่โมเมนต์ y ที่ my ครับ ด้วยทิศเป็นบวก x ก็จะได้ซิกมา my เท่ากับ my c ส่วน i นะครับ โดยที่ I ของวงกลมเท่ากับพายส่วน 4c กำลัง 4 นะครับ แล้วก็ที่ mz นะครับ เนื่องจากไม่กำหนดระยะแกน z มาแล้วก็ไม่มีแรงด้วยทำให้ mz ไม่เกิดซิกมานะครับ ก็เป็น 0 ก็ซิกมา x เท่ากับซิกมา f บวกซิกมา my บวกซิกมา mz ก็ mz เป็น 0 เนาะ ก็จะเท่ากับตรงนี้ เท่ากับ f ส่วน a บวกกับ My ส่วน MYC และส่วน I นะครับ ก็จะแทนค่าได้เป็น F 30 กิโลนิวตัน A ของวงกลม พายส่วน พาย r diameter เรากำหนดเป็น diameter นะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก 38 r จะเท่ากับ แป๊บนึงครับ 38 หาร 2 เหลือ 19 จะได้เป็น 0.019 กำลัง 2 นะครับ บวกกับ my 4,500 4,500 คูณกับ c ก็คือ 0.09 นะครับ 0.019 ส่วนด้วยพายส่วน 4 c กำลัง 4 ก็จะเป็น 0.019 กำลัง 2 นะครับ ก็ 10 คูณ 10 กำลัง 3 ส่วน ตรงนี้เป็นกำลัง 4 เนาะ Error เท่ากับ 8617895599.2 ปาสคาล ก็ประมาณ 861.79 เมกะปาสคาล ความดันเฉือน ที่จุด K เกิดจาก V ทิศบวก y โดย TV เท่ากับ V Q ส่วน QZ I Z T นะครับ แล้วก็แรงบิด ทอร์ก ทิศลบ y นะครับ โดย tau t เท่ากับ T คูณ C ส่วน J ก็จะได้ T X W เอ้ย T X Y เท่ากับ TV ลบ TT นะครับ ก็ใส่สูตรเข้าไป จะเป็น VQZ IZ คูณ T ลบ TCJ ครับ ก็สำหรับสูตร J ก็จะเท่ากับ อันนี้โน้ตนิดนึง J เท่ากับพายส่วน2 C กำลัง4นะครับ แล้วก็ Q เท่ากับ A prime Y bar ก็ตรงนี้ แรงจะกดบริเวณตรงนี้ก็คือ A prime ส่วนระยะนี้คือ y และระยะนี้ก็คือ y bar นะครับ อธิบายเพิ่มเติม ก็จากสูตรแทนได้เลย 1 ส่วน 2 พาย c กำลังสอง แล้วก็ตรง ay ก็จะได้สูตร ตรง y ก็จะได้สูตรขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งจะได้เป็น 4 ส่วน 3 c ส่วนพายนะครับ ก็ ตรงนี้พายตัดพายตัว 4 เหลือ 2 จะได้เป็น 2 ส่วน 5 c กำลัง 3 ก็ แทนใน txy นะครับ ก็จะเป็น txy ก็จะได้เป็น v คูณ tq ลบกับ t แทนค่าเข้าไปนะครับ ที่ v เท่ากับ 80 2 ส่วน 5 c 0.019 กำลัง 3 ส่วนด้วย i ก็คือพายส่วน 4 พายส่วน 4 0.019 คูณกับ 2 คูณ t t คือ 2c ก็จะ 0.019 ลบด้วย Tau TC ก็คือที่เราหามาเมื่อกี้เราได้ 13,000 ส่วนพายส่วน 4 กำลัง 4 ก็กดเครื่องคิดเลขครับ ก็จะเป็น ก็จะได้ tau x y เท่ากับ หน่วย 24131 ครับ ก็หลังจากที่ได้ tau x y มาแล้วนะครับ ต่อไปก็สร้างวงกลมมวลนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลาง คือ sigma average 0 เท่ากับ sigma x บวก sigma y ส่วน 2 ครับ ก็ sigma average เท่ากับ sigma x เราได้ 861.79 1.79 บวก 0 ส่วน 2 ก็ 861.79 430.895 เมกะปาสคาล ก็ต่อไปขึ้นวงกลมมวลเลยนะครับ ตรงนี้คือจุด C center อันนี้เดี๋ยวแปลงเป็นหน่วยปาสคาลนะครับ ก็จะเท่ากับ 2 เมกะปาสคาล ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นตัว T x y นะครับ ก็แทน 2 อันนี้ก็จะเป็นเซตา P 2 เซตา P 2 เซตา S นะครับ ก็ 2 แปดเท่าไหร่วะ 895 ส่วน 4131.14 ก็จะได้ซีตาเท่ากับ 0.514 นะครับ ก็ R เท่ากับ 430.895 กำลังสอง บวกกับ 24131.14 กำลังสอง ถอดรูทครับ ได้ R เท่ากับ 24134.89.99 นะครับ โดยประมาณ เมกะปาสคาล ครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ